นี่คืออะไรอันนี้คืออะไร อ๋อ ทีมสดแล้วนะ เดี๋ยวเช่ทำไงวะ
ลงไหนพี่ บ้านริมน้ำไหม
เอ้ยมันลงเลยเหรอ
เมืองมีวะ
บ้านริมน้ำเหรอ
บ้านริมน้ำคนเยอะนะ
โอ้โหคนเยอะอ่ะเลี้ยวเข้าเมืองดีกว่า
ลงในท้ายอะได้เวลา หรือจะไปในเมืองอ่ะ
เข้าเมืองมาแล้วน่ะ ในเมืองไม่มีคนลงนะ
เอา
พี่ลงตึกริมน้ำอ่ะ
ผมลงริมน้ำมาแล้วฮะ
อ้าวชิบหายแล้ว
แต่มีคนลงว่ะ เดี๋ยวด่าคนเข้าแคมป์ก่อน
ถอยหลังมาได้ป่ะพี่อยู่ตึกริมน้ำกันอ่ะ ไอ้ตึกสองตึกอ่ะที่ตึกด่านฟ้าริมน้ำอ่ะที่เราชอบเข้ากันอ่ะ ใช่ใช่
เพื่อนเราลงเลย
เดี๋ยวฆ่าคนตรงแคมป์มาแป๊บนึง
ผมอยู่ ผมลงไอ้กองรถอะ
อ๋อพวกเราดีกว่า เออกำลังไปเมืองกำลังไปเมือง
ตรงไหนนะ อ๋อใช่เหรอเพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้ว
อ๋อตึกข้างโบสถ์เหรอ ไอ้ตึกสูงนี่มีคนไหมเนี่ย ตึกข้างๆตึกสั้นอ่ะ
User in your channel timed out.
ไม่ใช่มาแคมป์รอตึกสูงอ่ะรอเพื่อน เชดหลุดแน่เลยว่ะ โอ้ตอนนี้แม็กเยอะว่ะตึกสูง อยู่ไหนอ่ะ มา พี่มีแม็กเยอะเดี๋ยวเอาแม็กแบ่ง ไม่มี หมู่บ้านฝั่งเรานะไม่มีคน
พี่เป้นะกด subscribe ให้ละ พี่ไม่ไปฝากลิงก์ไว้กับ ไอ้น่ะ กับตามเพจอะเพจให้วันอะ เอาลิงก์พี่อะไปวางไปโพสต์ไอ้ H1 อะ นั่นแหละ
ตรงเราไม่รอดนะ
หารถว่ะ วางหา ATV 2 คัน
หาอยู่ พี่จะตีถึงกี่ทุ่มนะ ฮะ มีทำละ เอาขับแบบไหน คือปกติด้วย
หารถเลยหารถเลย หาอีกคัน
เฮ้ยมีคนยิง
ตกใจหมด
เนี่ยพี่เสียง
เสียวๆหน่อย
อันนี้มันดัง
เฮ้ยเจอรถตรงใต้ตึกสองตึกว่ะ
ไปไหนดีพี่เป้
ใครขับเอทีวีด้วย
หนูอยู่เนี่ยซิกแซกอยู่เนี่ย ผมไปล่อแม่งเลย นี่นายมีคนขับ MTV อยู่อ่ะใครอ่ะ
พี่เอง
ฮัลโหลเดี๋ยวลองเลเวอร์มา
<laughs> หลังเราอ่ะพี่ขับหลังเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่ขับดีก่อนโอ้จะตายจะตายจะตายแล้วขับดีก่อนซิกแซกหน่อยพี่ซิกแซกหน่อย ขอลงก่อนนะ
ขับออกเมืองก่อนนะ
ออกเมืองเลยออกเมืองเลย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ตายว่ะจะตายว่ะ
เติมเลือดเติมเลือดออกเลยเดี๋ยวไปตรงสะพานเนี่ย
พี่เป้มันมาแล้วมันอยู่ตึกหน้าเราพี่เป้หลบหลบพี่เป้หลบ
โอเคเดี๋ยวพี่เข้าหลังให้
พี่เป้มันอยู่ตึกข้างๆพี่เป้อะมันอยู่ในตึกอะ ตึกข้างๆพี่เป้เลยตึกข้างๆพี่เป้เลยอะ ฝั่งขวา หน้าพี่เป้นั่นแหละ
เมื่อกี้มันยิงพี่อยู่
ใช่ พี่ตกใจ เกือบลั่น
ใจเย็นเด้เอ้ย
เกือบลั่นแล้วเดี๋ยวที่ไม่ถือถึงซอง
เย็นใจเย็นมือกระตุก ใครแม่งฟาร์มอยู่คนเดียวอะดิ
เออไปก่อนไปก่อนก็ได้มั้ง
มา
ไปก่อนนี้อ่ะ
เก็บไปก่อนค่อยมาแบ่งกันไปเร็วเก็บได้ป่ะ มาเก็บหมดปะเนี่ย
ไหนก็ ไหน
ไปนู่นเลยไปเคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์กันที่โล่งปะ เดี๋ยวพวกแม่งตามมาปะ
พอแล้วเข้าเองมา เอ้า พี่เป้รู้ว่าเลือดเราเหลือเท่าไหร่สิ เมื่อกี้ โอ้ตอนแรกนึกว่าพี่เป้จะตายแล้วนะ อะไรแข้ง เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเราพักก่อนนะกินข้าวแป๊บ เดี๋ยวสลังวูบเลยวะ โอเค ผมขับดีกว่ามั้งเนี่ยอย่างเงี้ย ผมขับให้ดู กดชิปดิพี่กดชิปดิ กดชิปเลย พี่เราจะไปไหนเนี่ย เออหมอกมาแล้วนี่หว่าหมอกไล่ตูมาแล้วนี่หว่า
ดูศพก่อนดูศพก่อน รถผ่านเหรอ
ดามีระเบิดไฟกี่ขวดวะน่ะ6 ขวด
เราไปเขานู่นก็ได้เขาที่เราเคยเล่นกันอ่ะ
พาพี่เป้เร็ว
เขาตรงไอ้เนี่ยเออ บอกไม่ถูกอะตรงเยื้องๆตรงทางออกเมืองอ่ะ แต่ตรง ใช่ใช่ตรงถนนเส้นเล็กอ่ะ เห็นว่าตรงสามแยกอ่ะอยู่เขา
เฮ้ยมีรถผ่านหน้าเรา
ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
ตรงไหนข้างหน้าเหรอ
มันลง
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง
หนีว่าหนีว่า เอาป่ะ
ยิงตาหน่อยยิงตาหน่อย
ไม่ไหวพี่เลือดหยดมากเลย โอ้โหน้ำตายว่ะ เจอปลาระเบิด อุ้ยหน้าพี่เต็มเลยอ่ะข้างๆพี่ข้างๆมาข้างๆมา อุ้ยกี่แก๊งวะเนี่ย พี่เป้ มาครับก่อน เดี๋ยวมาใหม่ก็ได้พี่นะพี่เป้
สวยสวย เชิดมายังอ่ะเชิด
กี่แก๊งก็ไม่รู้
ชวนเลยชวนเลยเป้
กำลังเข้ากำลังเข้า
เป้รับมาใหม่
โอเคโอเค
พี่เป้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทักเข้ามาใน ไอ้นี่ stream เดี๋ยวทักไป โอเคครับ
User disconnected from your channel.
เธอมา
เฮ้ยไอแทน stream แล้วว่ะ
แล้วแต่จะจัดนะ เชิญหน่อย
แม่งเล่นทีมสองว่ะ มันเล่นไก่นี่ด้วยไอ้กีนเด็กเทพอ่ะ
ไอ้ที่ขี้เวอร์วายอ่ะ
เออไอ้เหี้ยนี่เก่งไอ้กีนอ่ะ
ถึงเฉพาะอินเฟซหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็เก่งดูดิ มันอาจจะรอว่า ลงสองทีมกระทืบแม่งเลย
เราเล่นห้าหรือเปล่าเราซ้อมทีมเราดีกว่า
อืม
เดี๋ยวมันก็มาห้าเดี๋ยวมันก็หาพวก
ใช่ใช่ชวนยังอ่ะ โอ้โหโคตรโหดเลยไอ้กีน
โหดเหรอวะพี่
โหดโหดไอ้กีนอ่ะ
เชิญดิพี่อิมเชิญดิ
ดิเชิญเชิญเลย เร็วเร็วเร็วด่วนด่วน